Hi everyone, welcome to Crystal Tutor มาต่อกันที่คำศัพท์หน้าที่ 7 กันแล้วนะคะ อันนี้ ถ้าใครยังไม่ได้ชุดคำศัพท์นี้ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่หน้าเพจ Facebook ของทาง Crystal Tutor ก่อนได้เลยนะคะ มาดู 2 คำแรกกันเลยค่ะ infect อันนี้แปลว่า ติดเชื้อค่ะ คำนี้เจอบ่อยมากในข้อสอบ reading ที่เป็นบทความเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ งานวิจัยอะไรพวกนี้นะ infect ติดเชื้อนะคะ ส่วนอีกคำหนึ่งแยกคำแปลกันนะคะ เพราะฉะนั้นนี้ขีดเส้นแบ่งด้วยแล้วกันเนาะ อีกคำคือ inject ค่ะ อันนี้แปลว่า ฉีดยาค่ะ โอเค เพราะงั้นเวลาท่องอาจจะท่องเป็น infect ติดเชื้อ inject ฉีดยานะคะ หรือจำง่ายๆว่าเป็นเพราะ infect เลยต้อง inject ก็ได้นะ เพราะ infect เลยต้อง inject ก็คือเพราะติดเชื้อเลยต้องฉีดยานั่นเองนะคะมันจำนี้ก็ได้เนาะ เพราะ infect เลยต้อง inject นะคะทุกคนจำไว้นะ ต่อไปคำที่สองอันนี้ไม่แยกคำแปลและแปลเหมือนกันและอันนี้ ignore neglect ignore กับ neglect นะคะสองคำนี้แปลว่า เพิกเฉยละเลยค่ะ เพิกเฉยละเลย ไม่ใส่ใจอะไรแบบนี้นะคะ ต่อไป installation กับ establishment ค่ะ Installation คำนี้แปลว่า การติดตั้งค่ะ install คือติดตั้งนะหลายๆคนอาจจะคุ้นคำว่า install อยู่แล้วเวลาแบบติดตั้งแอปพลิเคชันอะไรเงี้ยมันจะชอบมีคำนี้ขึ้นมาใช่ปะดาวน์โหลดอะไรมันก็จะให้ติดตั้ง นะคะ install installation เป็นคำนามแปลว่าการติดตั้งนะคะ ส่วนอีกคำหนึ่ง อันนี้แยกคำแปลอีกแล้วเพราะขีดเส้นแบ่งหน่อยนะคะ อีกคำหนึ่งคือ establishment ค่ะ Establishment แปลว่า การก่อตั้งค่ะ โอเคสองคำนี้ก็แยกคำแปลกันอีกแล้วนะ ก็ต้องเป็น installation การติดตั้ง establishment การก่อตั้งนะคะ โอเค ต่อไป invest ค่ะ อันนี้ง่ายๆ invest แปลว่าลงทุนนั่นเองนะ ต่อไป สองคำนี้แปลเหมือนกันนะคะ immediately กับ instantly ค่ะ Immediately instantly แปลว่า ทันทีค่ะ Immediately instantly ทันทีนะคะ ต่อไป interview interview แปลว่า สัมภาษณ์ค่ะ สัมภาษณ์เนาะ ต่อไป มาแพ็กเกจ3เลยนะคะ แปลเหมือนกันเนาะทั้ง3คำนี้ likely to tend to prone to ค่ะ Likely to tend to prone to นะคะ ทั้ง3คำนี้แปลเหมือนกันแปลว่า มีแนวโน้มค่ะ มีแนวโน้มจะเป็นยังไงก็ว่าไปนะคะ ต่อไป instead instead แปลว่าแทนค่ะ ก็คือ แทนที่จะวิ่งฝั่งนี้กลับวิ่งไปอีกฝั่งหนึ่งแทนอะไรแบบนี้แทนแบบนี้นะคะ แทนที่ทำอย่างนี้แต่กลับเป็นอย่างนั้นเนาะ ต่อไป logical reasonable แล้วก็ sensible ค่ะ logical Reasonable แล้วก็ sensible ค่ะ Logical reasonable sensible นะคะ ทั้งหมดนี้แปลว่า มีเหตุผลค่ะ ที่มีเหตุผลสมเหตุสมผลนะคะ มีเหตุและผลอะไรประมาณนี้ ก็จำง่ายๆว่ามีเหตุผลแล้วกันนะ ต่อไป inform ค่ะ หลายๆคนอาจจะคุ้นกับคำว่า information เนาะ information แปลว่าข้อมูลใช่ไหมคะ แต่คำนี้ inform แปลว่าให้ข้อมูลค่ะ อันนี้เป็นกริยา inform ให้ข้อมูล โอเค ต่อไป invent ค่ะ invent invent แปลว่า ประดิษฐ์คิดค้นค่ะ โอเค invent ประดิษฐ์คิดค้นนะคะ แล้วก็สุดท้าย luxury กับ extravagance นะคะ luxury luxury นะคะ อันนี้แปลว่า หรูหราค่ะ หรูหราไฮโซนะคะ ส่วนอีกคำหนึ่ง extravagance แยกคำแปลกันนะคะ เพราะงั้นขีดเส้นแบ่งด้วยนะอันนี้ extravagant extravagant แปลว่า ฟุ่มเฟือยค่ะ โอเค เพราะฉะนั้นนี้เวลาท่องแยกคำแปลกันเนาะเป็น luxury หรูหรา extravagance ฟุ่มเฟือยนะคะ โอเค คำศัพท์คล้ายๆกันเลยจะมาอยู่ด้วยกันนะ อ่ะ หมดแล้วค่ะสำหรับคำศัพท์หน้าที่ 7 ท่อนบนไปท่องมากันให้แม่นๆเนาะ ท่องกันแม่นเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูวิดีโอถัดไปนะคะ เพื่อมาดูว่าคำศัพท์ด้านล่างมีอะไรกันบ้างเนาะโอเคโชคดีในการท่องศัพท์ค่ะ บ๊ายบาย